อ่าโอเค
มาไว้ข้างหน้าไว้ข้างหน้าไว้ข้างหน้าไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้
นะครับขออนุญาตวาง
ถ่ายรูปแล้วจะทำครับ
วางวางกองเงินวางกองเงิน
คดีเลยครับ
ต้องไปทำแผน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขยับก่อนเดี๋ยวขยับก่อนพี่เปาครับเดี๋ยวขยับก่อนทุกคนเคลียร์ทางครับเคลียร์ทาง
ครับ
ตำรวจมาข้างหน้าตำรวจมาข้างหน้าสอนอหมด
คุณคุณจะ
ขยับมาพี่ตันพี่ตัน
สุดท้ายอ่ะคุณมา
วางวางหน้ากองเงินวางหน้ากองเงิน
การคนเดียวแล้วผมหวยออกที่ผมเนี่ยผมด่าจริงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันเราไปชี้ชี้ให้ลุงลุงครับไปชี้
เดี๋ยวชี้นะครับเดี๋ยวชี้นะครับ
ชี้ชี้สี่คนมาชี้
วันแรกถึงวันนี้คิดดูแล้วกันสองปีอ่ะหลังกันได้
มาใกล้หน่อยมาใกล้หน่อย
ตอนผมไม่พอผมก็โดนสุดท้ายผมอยู่แก๊งเดียวเขาผมก็โดนไอ้ชิบหายเอาก็หมดทุกดอกเลย
ขยับหน่อยขยับหน่อยครับขยับหน่อยตำรวจตำรวจขยับก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวปลดมือก่อนเดี๋ยวล็อกมือ
ผู้ต้องหารบกวน
พี่ตันอันนี้โดนเจียวเท่าไหร่
ขยับก่อนขยับก่อนตำรวจขยับก่อนพี่เจพี่เจขยับ
ไม่ไม่คุณเอาผมคุณคุณทำอย่างนี้ไม่มันเสียผมไหมล่ะแล้วเงินมันไม่ได้ผ่านผมอะถูกต้องป่ะแล้วคุณเห็นผมเป็นอะไรอะทำไมอะคือยังไง
คุณเคยดูไหมล่ะครับเรื่องมันนี่ไฮอะครับเงินไม่ผ่านมือ
ผมเข้าใจผมเคยดูเข้าใจลุงลุงลุงตัวดีเลยนะลุงตอนแรกลุงอยู่กับผมเรียบร้อยแล้วนะลุงมันจะจบแล้วนะลุงเราอยู่ tag team ด้วยกันแล้วนะลุงแล้วลุงก็เล่นผมถึงวันเนี้ยลุงเล่นเล่นผมตั้งแต่ตั้งแต่จกปูนอ่ะตั้งแต่วันแรกที่ผมเข้าเมืองมาถึงทุกวันนี้ผมอยู่กับลุงมาสองปีอ่ะลุงคิดเอาแล้วกันลุงทำได้ยังไงจิตใจยังเป็นคนหรือเปล่า
อันนี้พี่เปาเขาแรปก๊อตหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ใช่ผมโกรธจริง
ทำข่าว
ด้วย
นึกว่าแรปก๊อตครับ
แรปกับตีด้วยที่กระซิบคุยกันอ่ะโอเคมึงหัก
โอเค
โอ้โหรูปโคตรน่าเกลียดเลยผมเสียใจเอาจริง
นะหนึ่ง
รอดูในทีซีนิวเลยนะครับ
โอ้โหคุณไม่ใช่คือคุณชี้ตัวผมแล้วให้ผมโดนคนเดียวได้ไง
ลงหน้าหนึ่งนะ
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยคือผมไม่ได้มีส่วนรู้เห็นอะไรเลย เงินผมก็ไม่ได้ถือเงินผมก็ไม่ได้ผ่านเมื่อกี้ผมก็บอกแล้วว่าผมบอกความจริงไปแล้วว่าเนี่ยเออผมไม่ได้เป็น professor
เมื่อกี้
ผมไม่ได้เป็น professor อะไรล่ะ
professor เปาไง
ตรงหลังพี่ดูมา
ผมไม่ได้เป็น professor ผมไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
อย่างเดียว
ไม่เงินเงินไม่ผ่านพี่เลยไม่ได้
ไม่เคยผ่านผมผมไม่เคยเห็นเงินเลยมีแต่
เฉยรูปนะครับพี่เฉย
ด้วยไอ้ jack ก็เป็นคนถือเงินแล้วลุงเนี่ยจริงๆอ่ะลุงก็ไม่รู้เรื่องแต่ลุงอ่ะแค้นผมส่วนตัวด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้
นี่อันนี้อันนี้อันนี้พี่เปาพาดพิงคุณลุงป่ะครับ
ไม่ไม่ได้
ผมไม่ได้พาดพิงครับซึ่ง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 เป็นของ
อันนี้จะเป็นประเด็นที่เขาไม่มีเงินส่งแก๊งหรือเปล่า
ใช่ไม่แต่ผมแค่สงสัยเฉยว่าสุดท้ายเนี่ยคุณสอบสวนกันมาตั้งนานเนี่ยนะสุดท้ายคุณให้ยืนกันสี่แล้วก็เลือกสามสองหนึ่งแล้วก็ชี้เนี่ยนะมันเป็นวิธีการสอบสวน
งาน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 ไวจัด
คือมันแบบแล้วมึงคำถามหยาบๆแล้วมึงจะสอบสวนกันมาทำนานกันทำไมอ่ะผมไม่เข้าใจอันเนี้ยอันนี้ผมถามได้ไหม
เราต้องใช้โจรจับโจรไงครับพี่
ไม่ใช่คุณสอบสวนคุณสืบนั่นสืบนี่แยกห้องกันโอ้
เขาเรียกว่าจิตวิทยา
มีพยาน
มันเป็นหลักฐานที่เขายอมรับ
โอ้โหแคปรูปสวิตส่งจงส่งจีแคป
มัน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 เป็นเชิงมวยของตำรวจครับมันเป็นเชิง
โอ้โหเชิงมวยอะไรล่ะแล้วสุดท้ายหวยผมบอกแล้วมีอยู่คนหนึ่งอย่างลุงเนี่ยตอนแรกก็ชี้ตีที่คุยกันว่าชี้ตีตอนแรกสักพักหนึ่งเห็นคนชี้ตีคนชี้เห็นเห็นแบบชี้ผมเยอะ
ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับ professor ใจเย็นครับ professor
คือมันถูกต้อง
ครับใจเย็นครับ
ไม่ใช่มันถูกต้องไหม
ใจเย็นครับ professor ใจเย็นครับ
โอ้โหแล้วสุดท้ายผมโดนอีกแล้วโอเค
อ่ะอันนี้อันนี้ตามที่เราคุยกันตอนแรกคือหาตัวคนวงการแต่ว่าอันนี้สามารถแบบร่วมด้วยช่วยกันได้นะครับ
ใช่ครับ
ไม่จะมีใครรับ
ก็ได้ครับเกลี่ยๆกัน
ใคร
ผมครับผมครับ
ไม่ใครจะมีใครรับผิดชอบเป็นเพื่อนผมไหมล่ะ
โอเค
รับครับ รับครับ
ครับก็มาเลยครับ
ขอรูปใหม่นะครับขอรูปใหม่ผู้ต้องหา
ไม่ได้แล้วรูปเมื่อกี้ใช้ไม่ได้ละ
ขอรูปผู้ต้องหา
ไอ้ลุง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 เดี๋ยวลุงปิดครับไม่ได้ลุงจะมีคนติดได้ลุงค่อยไปรับ
คุณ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 
เขา
คุณ Jackeyy ครับคุณ Jackeyy
ไม่ได้ครับต้องต้องตอนนี้เลย
รับรับรับไม่ได้ครับจะถ่ายรูปไม่ได้ครับไม่ได้ครับ คนผิดก็คือคนเดียวครับ แต่เราเราช่วย
กูก็ไม่เคยทำอะไรให้นะเว้ยกูก็อยู่ของกูเฉยๆอ่ะเรียกกูมาคุยกูก็มาเป็นเพื่อนอ่ะให้กูเป็นญาติกูก็เป็นญาติอ่ะให้กูรับอะไรให้กูอะไรกูก็พูดตามไอ้
ขอสเปรย์หน่อย
มึงเลยแล้วก็ลุง
เฮ้ยจะตายแล้วขอสเปรย์หน่อย
รังแกกูหมดทุกคนเลยสามคนเนี้ย
จะตายแล้ว
สเปรย์มาหน่อยสเปรย์หน่อย
จริงๆขอสเปรย์ด้วยกับกาแฟด้วย กูเข้าใจเลยอะแบบโลกมันกลมสังคมมันเหลี่ยมอ่ะกูบอกแล้วมันเหลี่ยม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 จริงๆสุดท้ายกูก็เหลี่ยมอีก
นั่นแหละ
ถ้ามันย้อนกลับเหมือนวันที่พี่ยังเป็นผอเลยฮะ
โอ้โหไม่ต้องเป็นผอหรอกเข้าเมืองวันแรกกูก็โดนแล้ว
จำได้
ตั้งแต่เรื่องยิงกันตั้งแต่จับมือกันแล้วผมนี่แหละยิงคุณเองกูจำได้ทุกเหตุการณ์แล้วกูแค้นเลย เอาจริง
ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด
เจอกันใหม่ปีหน้า
ไหนไม่เห็นมีเลยอ๋อเห็นละ
ปีใหม่ปีหน้า
สอนอเราไม่มีจับแพะนะครับ
คุณได้ออก
พี่พี่น่าจะออกตอน gta หกมาพอดีพี่เดี๋ยวเจอกันที่นู่นนี่
โอ้โหแจ็ค มึงพูดกับพี่อ่ะให้พี่มาเป็นเพื่อนอ่ะแล้วมึงทำอย่างนี้กับพี่อ่ะกูถาม
เราเล่น
อะไรครับพี่อะไรครับศาสตราจารย์ผมไม่เคยทำอะไรกันครับศาสตราจารย์
ไม่ใช่แล้วบอกให้เตรียมกันอย่างนู้นอย่างนี้ให้ให้ลุงไปพูดวงการที่มึงพูดกับพี่ให้ลุงไปพูดวงการให้โยนให้ลุงคนเดียวอ่ะ
มีใครเอาสเปรย์เพิ่มไหมครับ
ผมครับผมครับผมครับผม
เลขอะไรครับ
เจ็ดเจ็ดหกสามเจ็ดหกสามครับ
สองหนึ่งเก้าครับสองหนึ่งเก้าครับ
กูบอกไปไหน
สองหนึ่งเก้าครับ
พี่ถ้าพี่ผมจะบอกพี่นะถ้าพี่นึกนึกอะไรไม่ออกพี่ลองนึกถึงวันที่เป็นเป็นผอหมอพี่นั่นแหละ
กูนึกออกทุกอย่างนั่นแหละกูนึกออกตั้งแต่เรื่องไอ้ผอหมอตั้งแต่ยิงกันตรงลุงเป็ดลุงไก่ตั้งแต่ยิงกันตรงปั๊มที่กันเขาจะฆาตกรรมกูละตั้งแต่แบบจับมือแล้วบอกผมเนี่ยยิงคุณเองละตั้งแต่ปลอมตัวละกูโดนเยอะกูโดนมาเยอะแจ็ค
พี่เปาเลขอะไรครับ
แต่ศาสตราจารย์ก็ฉลาดขึ้นทุกปีเลยนะครับพี่
เหมือนเดิม
ไม่คิดว่า
แต่สุดท้ายแผนไปไม่รอด
ไม่ใช่ครับคุณแม็กตอนแรกคุณก็จะเป๋เหมือนกันแหละครับดูทรงแล้วคุณก็จะเป๋เหมือนกันแหละครับ
ใช่ใช่ผมเป๋
ใช่ครับคุณก็เป๋เหมือนกันแหละครับ
แต่ผมมีวิธีนี่ไง
ตัวเองเลยตัวเองลง
งานไวจัด
เฮ้ยโทรศัพท์ขอโทรศัพท์คืนหน่อยสองหนึ่งเก้าสอง
โอ้โห
กระเป๋าอะไรนะครับ
จับขบวนการโจรกรรม
โอ้โหแล้วพี่เปาด้วยปะ
สองหนึ่งเก้าใช่ไหมครับ
ขอบัตรหน่วยรบพิเศษแป๊บนึง
เอา
ไปให้เอาไปให้นักตลอใหม่
มีใครมีมีมีใครมีโทรศัพท์ไหม
ที่ยึดไอฟินตัวฟินอย่างนี้ไหมเหรอ
ฟินฟินไม่มี
ไม่แล้วลุง
ที่ยึดมาเนี่ย
ผมผมมีผมมีผมมียึดอาติมาผมมีผมมี
กูไม่มี
เดี๋ยวผมว่าสำนักแฟมิเลียนิวน่าจะลงข่าวอะไรเงี้ยผมว่า
ไม่คือผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลยเว้ยคุณแจ็คแจ็ครู้อยู่คือเรียกให้พี่มาอยู่เป็นเพื่อนพี่ก็มาอยู่เป็นเพื่อน
ผมขอไม่
เลขสี่สี่สาม
ไอไอไอตัวลุงเนี่ยตัวดีเลยไอลุงเนี่ยมา
เดี๋ยว
ไม่รู้เรื่อง
ใช่ไง
มาพอขี้มาสดๆร้อนๆก็มาก็มาจัดการเลยคือโอเค ไอ้ตีเนี่ยเครียดแค้นเป็นการส่วนตัวจะต่อยมวยกับกู โอ ซี อันเนี้ยไอ้ตีเนี่ยเข้าใจได้ไอ้เหี้ยตีเนี่ยแค้นส่วนตัวกูมึงเจอกูแน่สัตว์กูใส่เต็มแน่แล้วมึงไม่ช่วยกูตอนกูมีปัญหานะไอ้ตีไอ้เหี้ยไอ้แม็กก็อีกคนนึงขี้มาสองวันมาวันที่สามจัดการกูเลยไอ้แจ็คกูสั่งให้กำลังใจมึงกูดูมึงจนกูขึ้น stream สายวันนี้ไอ้เหี้ยกูติดตามช่วยทุกอย่างไอ้สัตว์คอยเป็น backup ให้คอยช่วยมึงมึงให้กูมาตำรวจมาสอนอกูก็มาเป็นเพื่อนมึงไอ้เหี้ยสุดท้ายมึงหักหลังกู
เขาไป โอ ซี แล้วครับ
สามคนแล้วนะ
ไม่ โอ ซีครับหยุดเลยครับสำนวนเริ่มเคลียร์แล้วสำนวนคดีเริ่มเคลียร์แล้ว
ก็ได้ครับจะจะเพี้ยนครับจะเพี้ยนครับจะเพี้ยนครับพี่เปา
ตำรวจแจ้งไว้เบื้องต้นคือคดีเราสามารถแบบแบ่งเบาช่วยภาระกันได้นะครับ
นี่ครับสี่คนนี่ไงนี่ไงสี่คนนี่ไง
แล้วแล้วพี่ก๊อฟครับหารด้วยไหม
ห้าห้าใช่ก๊อฟห้าด้วย
เขาหายเลยครับ
ก๊อฟด้วยครับ
เขาหายครับ
ตัวนี้แผน B ครับผมสารภาพเลยว่าเขาเป็นคนคิดกับเนี่ยครับ professor นี่เลยครับ
มีใครมีพี่ก๊อฟไหมด้วยพี่ก๊อฟเลย
เพราะแผน B อะไรครับคุณนั่นแหละครับ เลขมันตรงอะไรก็ตรงครับ
ผมผมให้การ
ก็ตรงอะครับ
ผมเป็นคนลงมือจริงครับผมยอมรับไปแล้ว
คุณนะครับเป็นคนเงินอยู่กับคุณครับคุณ Jackeyy
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟ
คนบงการกับคนกับนักฆ่ามันก็แตกต่างหน้าที่กันแล้วครับ
ไม่ใช่ครับผมไม่ได้บงการให้คุณไปเลยครับผมมาเป็นเพื่อนคุณเฉยๆคุณแจ็ค
ไม่ไม่ไม่รู้ครับแต่ว่าผมผมให้ให้ให้การหมดแล้วครับสำสำนวนก็น่าจะโอเคแล้วครับน่าจะสรุปคดีได้เลยครับ
เดี๋ยวรอรถส่งตัวนะครับเดี๋ยวรอรถส่งตัวก่อน
แป๊บนึงพี่ตันผมเชิญ
จากที่
ผู้ต้องหาคนหนึ่งมา
โจรกรรมอย่างนี้นะคนวงการมักจะไม่ถือเงินหรอกก็เป็นอย่างนั้นจริง
ๆไม่ใช่เว้ยคือพี่
ไม่เสียเลยครับที่พี่ดูมาทั้งแบบภาคสเปนทั้งเกาหลี
ไม่ใช่คือกูดูแต่กูไม่ได้ต้องทำตามนี่ไอ้เหี้ยงั้นกูก็
เอ้ามาแล้วครับหนังสือพิมพ์มาแล้วครับ
ไอ้เหี้ยกู
อ๋อหลายหลายหัวข่าวด้วยหลายสำนักด้วย
ผมไม่ใช่เรียว professor
ป้าข้างบ้านนะครับดูดูชื่อพาดหัวข่าวนะครับ
ผู้ต้องหาจริงแต่แพ้รับบาป
ผมไม่ใช่ real professor
กูไม่ใช่กูไม่ใช่เรียนกูไม่ใช่ professor อยู่แล้ว
รถพร้อมแล้วครับรถพร้อมแล้วครับ
เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่แบบเอารถไปคุ้มกันนะไปส่ง
ผมต้องส่งผมส่งตัวคุณรู้ไหมตั้งแต่ผมอยู่เมืองเนี้ยผมโดนส่งตัวมาสามรอบ
ก็นี่ครับ
รอบ
อันอันอันนี้รอบที่สี่
ในเมืองแล้วเอาจริงๆไอ้สามรอบเนี่ย
คือคนมีประวัตินะพี่ยังไงก็แก้ยากพี่คนมีประวัติ
วันแรกกูก็โดนแล้วกูประวัติอะไรกูเข้าวันแรกกูไม่มีประวัติกูก็โดน
โจรโจรก็เป็นโจรนะครับพี่เปา
ไอ้วันไอ้วันที่กูเป็นผอที่กูโดนปลอมตัว
โจรก็เป็นโจรครับพี่เปาใจเย็นครับพี่
โอเคเว้ย
แล้วถ้าไม่ไหวมันจะบุกมันเข้าไปทำไมอ่ะมันก็ออกมาสิ
นี่ไงผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งมันอ่ะ
อ่าพี่ก๊อฟครับพี่ก๊อฟ
สวัสดี
อ่าพี่พี่ก๊อฟเกี่ยไหมครับ เกี่ยไหมครับ เกี่ยเวลาไหมครับ
เลยครับอาตี๋
ห้าหนึ่งเจ็ด
ผมบอกแล้วว่าผมมันไม่ทำอะไรผิดหรอกเฉยๆเลย
ขอบคุณมากครับ
มีคนมาช่วยเราแน่พี่ มีคนมาช่วยเราแน่พี่ไม่ต้องกลัวเรารอดอยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ช่วยอะไรครับช่วยช่วยผมช่วย
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมได้ยินบอกว่าเรียกเรียกคนในแก๊งอะไรมาช่วยไม่รู้
ช่วยหน่อย
ใช่ใช่
ผมไม่ต้องสั่งการอีกแล้วเหรอครับเนี่ยเกินไป
โอ้โหพี่เปา
บอกบอกบอก
ผมจะสั่งการเลยครับ
พี่ก๊อฟว่า
ทุกวันนี้ผมพูดอะไรได้ครับผมยังพูดอะไรกับใครไม่ได้ผมโดนล็อกตัวอยู่ผมยังเดินยังเดินไม่ได้ยังขยับมือยังขยับไม่ขยับขยับไม่ได้เลยครับคุณ Jackeyy
โอ้โห สุดยอดจริง ๆ มือไม่เลอะเลย
ดักแชทหน่อยไอ้ก๊อฟดักแชทให้คนมาช่วยหน่อย
ลุงสวัสดีครับ
ไปตรงสะพานเลยไปตรงสะพานสามล้าน
เนี่ย
เดี๋ยวพี่เปามาคุยด้วยครับ
ว่าไงครับพี่เปาสุดหล่อ
พี่เฉย
ผมไม่ได้ว่านะครับ ผมก็รับสภาพอยู่แล้วผม
ไอ้แจ็ค
นี่ไงพี่โดนจับหมดเลยโดนจับหมดเลย
เขาเรียกว่าพี่เปา
โดนจับหมดเลย
คอมเพรสเซอร์ที่อะไร
ไอ้ตีมันเล่นพี่ใหญ่เลยไอ้ตีมันเล่นพี่ใหญ่เลย
ทียูอะไรสัตว์
ไอ้ตีมันเล่นพี่ใหญ่เลยไอ้ตีมันสั่งผมพี่เปา
พี่เซนพี่เซนเบิกเบิกรถน้ำด้วยพี่โอเค
คอมเพรสเซอร์ตัวจริงเขาไม่โดนจับกันหรอกอ่ะ อันนี้คอมเพรสเซอร์
กี่ บี ที ยู ครับพี่
อันนี้อันนี้ใครโดนจับบ้างผมคนเดียวเหรอสรุปแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคครับ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวหน้าหน้าคุกเดี๋ยวอาจจะเกี่ยกันครับหน้าคุกอาจจะเกี่ยกันเนี่ยครับผม
ผมครับผมโดนไปด้วยครับนี่โดนสี่คนเลยโดนสี่คนเลยโดนจับสี่คนเลย
พี่ฟินเอ็กคอร์ดไปหน่อยพี่ฟินเอ็กคอร์ดพี่เปาไปหน่อยพี่ฟิน
โดนจับสี่คน
ไม่ไม่เห็นลุงเขาบอกโดนสี่คนเลย
ใช่โดนสี่คนโดนสี่คนห้าคนห้าคน
ครับรอกันครับ
อันนี้คือส่งตัวเหรอ
ใช่ใช่
ยังพร้อมยังพร้อมยังครับพร้อมไปกันยังครับดับ
จะรอตำรวจไหมเคลียร์บ้านปีศาจ
เราเราคนเสื้อส้มที่ถือเงินนะพี่
รอรอรอ
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยกันเลยไปด้วยกันเลย
ลงลงทวิตเลยทวิต
ทวิตแล้ว
เรามารอบนรถก็ได้ให้เขามานั่งรอบนรถมา
แล้วเราคนที่มาช่วยต้องต้องแบบ เป็นเป็นพวกใครครับ อันเนี้ยพี่เปา professor ครับ
ขึ้นรถเลย
อยากรู้ว่าคนที่มาช่วยนี่คือใครครับ professor
ผมไม่ใช่ professor ครับผมไม่รู้ว่าใครจะมาช่วยผมครับ
ขึ้นรถเลยพี่เปาครับพี่เปา
โอเคครับคันไหนครับคันไหนครับ
สวัสดีครับคุณตำรวจ
สวัสดีครับ จะไปไหนครับเนี่ยลุง
อ้าวผิดทาง
พื้นที่ที่ของลุงไปทางนู้นครับ
ต้องต้องสองคันหรือเปล่าต้องสองคันหรือเปล่า
คือไม่ได้แล้วคือไม่ได้แล้วครับคือไม่ได้แล้วครับ
กูกูขับเองคันเนี้ยกูขับเองกูขับเองคันเนี้ย
คันหลังไงคันหลังไงตำรวจคันหลังอ่ะมันขึ้นกันไปไม่หมดเนี่ยคันหลังเนี่ย เนี่ยคันเนี้ย ไปกันไม่หมดนะห้าคนอ่ะต้องขึ้นคันนี้
จะรอคนขึ้น
ต้องปล่อยมือด้วยนะ ต้องปล่อยมือด้วยนะ
เอาคันนี้ดีกว่าคันนี้ดีกว่าคันนี้ไหม
ข้างหลังได้นะครับลุงข้างหลัง
คันไหน
คันข้างหลัง
คันนู้นขึ้นได้ปล่อยมือด้วยปล่อยมือด้วย
เอาเอากดมือใช้ปล่อยมือไปใช้กด
เฮ้ยต้องคันนี้คันนี้สมจริงสุดเนี่ยคันนี้คันนี้
พี่แล็บเปลี่ยนวอลไหมเนี่ยหรือไม่เปลี่ยน
ไม่รู้
ผมไปคันนี้ผมไปคันนี้ผมเคยไปคันนี้ผมเคยไปคันนี้
ตีจะขับทำไมผมขับเอง
อ๋อเหรอ
จะเวลาไปหมดแล้วไอ้แจ็คขับไอ้แจ็คขับ
ให้ผู้ต้องหาขับ
คุณคุณหนวด
ไอ้แจ็คขับ
คุณหนวดคุณหนวดไปก่อน
ไอ้แจ็ค
แจ็คก็บอกแจ็ค
ลงดิสัตว์
ขับครับ
ขึ้นหน่อยครับ
ไอ้แจ็คไหวป่ะขับไหวป่ะ
เรื่องคอมพังไหมเนี่ยพี่แล็บที่
เออเฉยขับเรือเฉยป่ะ
เดี๋ยวผมขับ
ไงก็พังครับต้องเอาคนคอมแรงๆมาหน่อยนึงครับ
จริง
เดี๋ยวผมขับ
ตีไปอีกแล้ว
ผมครับผมครับผมขับได้ครับผมแรง
ไปไหนเนี่ย
จะเอากี่ตัวครับผมประกอบให้ใหม่เลยครับ
ขับให้
เอาใครก็ได้ขับ
เดี๋ยววันนี้วันนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมอาจจะรบกวนทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะรบกวนทุกคนด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวรอจบ
กินยังเหม็น
สตอรี่นี้แป๊บนึง
โคตรเหม็นนะเหม็นอับ
ผม
เหม็นเหม็น
จะบอกอะไร
professor ที่อยู่ในท่อเพิ่งออกมาจากท่อครับที่เป็นวางแผนคอมพิวเตอร์ไว้ในท่อน้ำครับ
มีมีใครตดไหมครับเนี่ยอันนี้มีใครตดไหมครับมีใครตดหรือเปล่าในรถ ไม่มีนะครับ
พี่เปาพี่เปา
หมดเลยนะครับเนี่ย
โอ ซี พี่ต้องเอาหนักๆนะครับพี่
อะไรครับลุง
โอ ซี พี่ต้องเอาหนักๆนะพี่
โอ ซี
ขึ้นชกมวยอ่ะ
อ๋อผมเอามันอยู่แล้วครับไอตีครับตัวดีเลยครับไอ้
พี่แล็บพี่แล็บพี่แล็บให้ประกาศเลยไหมครับพี่แล็บ
ประกาศเลยประกาศ
ไอ้เหี้ยกูก็ไม่รู้ว่าคนหรือกิ้งก่าไอ้สัตว์เปลี่ยนสีง่ายชิบหายเลย
แต่คอพี่เป็นเอ็นเลยนะพี่คอพี่แบบเอ็นขึ้นอ่ะ
ผมผมโมโหจริงดิ ลุงก็เหมือนกันนั่นแหละไอ้เหี้ยไอ้ที่อยู่กัน
ถูกต้องถูกต้องถูก
ไม่หลังหลังของค
ไอ้แจ็คไอ้แจ็คนี่ตัวดีเลย
หลังฟังแล้วหลัง อีกสามนาทีจะเริ่มส่งตัว
ไอ้แจ็คอะไอ้แจ็คอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
รู้รู้ไหมว่าใครเอา
ทุกคนครับแป๊บนึงครับทุกคนครับแป๊บนึงครับทุกคนครับแป๊บนึงครับพี่พี่แล็บพี่แล็บ
ฟังฟังนะอีกสามนาทีจะเริ่มส่งตัว professor เปาและพวกพ้อง
ไอ้แจ็คเอามาหิดสุดเอาจริงงานเนี้ยไอ้แจ็คอะเอามาหิดสุด
เอาลูกพี่ตี ลูกพี่ตีโดนด้วยเหรอ
โอ้โหไอ้เหี้ยใครลงรูปเนี่ย
โดนแล้วเนี่ย
อันนี้ตอนพี่เข้าไปเจรจาใช่ไหมครับพี่เมื่อกี้อันนี้คือฉากที่เข้าไปเจรจาใช่ปะ
ให้ตำรวจให้ขยับขยับบอลลงก็ได้จะได้ไม่ไปชนกับพวกทำงานปกติ บอกตำรวจให้ขยับ ลง ลงหนึ่งก็ได้
โอ้โหคุณพีว่า professor เปาเลยเหรอครับและเพื่อน
ใช่ครับ
ผมเป็น professor เหรอ
ผมเป็นอันนั้นเฟสหน้าป่ะครับเฟสเฟสหน้าป่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับตกอังกฤษครับสวัสดี
เฮียเอกอังกฤษซะด้วย
ชื่อกระหลังนะครับแต่ไม่น่าโง่อังกฤษเลยนะครับเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดี
profess
เหมาะสมกับหน่วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Professor
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับลุกลุกลุกขึ้นแต่ไม่ไม่ค่อยแข็งแรงอังกฤษเท่าไหร่ครับ
ไม่เป็นไรครับหลังไม่เป็นไรครับหลังไม่เป็นไรถือว่าเข้าใจตรงกัน
ไอ้เหี้ยนี่น่าส่งไปเรียนกับคุณลิลลี่นั่นแหละ
มันจะไปเรียนกับครูมัดมัตตีครับครูมัตตีอ่ะ
นี่ฮะลงกระสาบครับนี่ฮะครับเป็นสอนอเนี่ยดูเขาวางแผนดิดูเขาวางแผนดิ ดูนะครับ
Professor
เขาจะไม่มือเปื้อนหนักแม้แต่นิดเดียวอ่ะ
ทำไมทำไมทำไมพอจะเข้าคุกแล้วหลักฐานออกมาเต็มเลยครับเนี่ย
เออโดนขายครับโดนขายป่ะครับ
เขาทำสดครับ เนี่ยครับโอ้ใครไปหาทำวะเนี่ย
เอ้ยเรื่องของคนหนึ่ง ไอ้
งานเนี้ยไอ้ jack อะ
อุ้มกูหน่อยอุ้มกูหน่อยกูใกล้หมดเวลาแล้ว
กูบอกเลย
ไอ้เหี้ยข้างพี่นะใครวะน่ะ
อันเดียวเลยพี่
ไอ้ jack เอามาหยิบสุดลุงหักหลังสุดไอ้ตีตามน้ำ
จะอุ้มขึ้นรถทำไมล่ะ
ผมยังไม่รู้เรื่องเลยพี่ผมดีสุดแล้วในเนี้ย
โอ้โหลุงลุงเบรกอ่ะ
ดีสุดแล้วดี
ไป พูดไป
โอ้โห
ดูข่าวลงรัวๆเลยพี่พี่เปาพี่ทำดังจัดเลย
ไอ้หลังมันถึงเวลาแล้ว
พูดที่อะไรตีกูสาไม่เอามึงนะไอ้เหี้ย
เริ่มเริ่มเลย
ไอ้สัตว์ตอนแรกกูเป็นมึงไอ้เหี้ย
ตีกูสามไม่เอาแล้วกูเอาพี่เปาแทนไงล่ะพูดไปสิพูดไปสิ
กูสาไม่เอามึงนะไอ้สัตว์ตัวดีแล้วมึงเดี๋ยวมึงมึงยังเปลี่ยนข้างอยู่ไอ้เหี้ย
เอามึงไงตีเอาพี่เปาแทนไงพูดไปสิพูดไปเลย
เป็นขบวนไป
แม่กูนี่มันสุดยอดจริงๆวันนี้
กูเนี่ยไม่รู้เหี้ยอะไรเลย
นะครับรัดเข็มขัดด้วยนะครับ ผู้โดยสารทุกท่าน
ผมบอกให้เขาไป ถ้ามีเยอะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตรงสะพานน่าจะหนัก
ไม่เป็นไรเราต้องรอดทุกคนเชื่อใจ เราต้องรอด
กูโพสทวิตไปไม่มีใครมาละผ่านฉิวนี่เป็นหน่วยเป็นหมาเลยนะ ไอ้เหี้ยไม่มีใครจะดูหัวเราเลยนะถ้าอย่างนั้นอ่ะ
อันนี้เราไอ้เหี้ยไฟลงนะครับเรารถพัง
แตกกันเต็มเลยนะ
ไอ้เหี้ยหน้าแตกเลยนะถ้าแบบเราโพสขนาดนี้แล้วไม่มีใครมาช่วยอ่ะ
ตำรวจเดี๋ยว
บอกทุกคนในบ้านบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอกนะเขาเดี๋ยวเราค่อยช่วย
ตำรวจฟังนะ
โดนยิงกันดีโดนยิงยาง
ไม่มึงบอกมึงบอกที่ว่าให้ไปเล่นไปเริ่มให้ไปเริ่มให้ไปเริ่มที่นู่นดิให้ไปเริ่มที่นู่น
เป็นเป็น ซี แปด ชาคุเป็น ซี แปด จากัว
ฟังฟัง
ฟังฟัง
บอกไปว่าไปเริ่มที่สะพาน
บอกบอกไปว่าไปเริ่มที่สะพาน
ให้ไปเริ่มที่สะพาน
มีเรื่องมีสั่งให้เริ่มที่ไหนด้วยด้วยวะ
ไปเล่นที่สะพานไปเล่นที่สะพานไปเล่นที่สะพาน
คนมันเยอะในเมืองคนมันเยอะ
ได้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 
แล้วตำรวจฟังนะ ใครจะหลุดก็ได้ยกเว้นพี่เปาห้ามหลุด
พี่เปาไม่ต้องกลัวพี่เดี๋ยวผมจะช่วยพี่เต็มที่พี่ชายพี่ไม่ต้องกลัว
ไม่แล้ว
พี่เชื่อใจผมพี่เชื่อใจผม
โอ้โหเบอร์ลินทำไมทำอย่างเงี้ย
พี่เชื่อใจผมแค่นั้นแหละพี่เปาเฮ้ยไปเล่นสะพาน
คุกใหญ่มันแหลกมันแหลกมันแหลกในเมืองมันแหลก
ไปเริ่มที่สภาคุกใหญ่ไปเริ่มที่สภาคุกใหญ่ครับ
พี่เชื่อใจผมแค่นั้นพี่เปาพี่จะรอด
อาตี
พี่กำหัวใจตัวเองไว้พี่กำหัวใจตัวเองไว้
พี่เป็นคนวงการพี่ professor ไงผมต้องจับคน
เฮ้ยมึงจะชนทำไมล่ะคันหลังอ่ะ
ผมจะเป็น professor อะไรโอ้โห ผมเป็นแค่เดนเวอร์
ประกบซ้ายขวา
ไอ้ไอ้ jak อะไอ้ jak อะ ปาเลโมอะ
ไม่ใช่ครับ
โอเคโอเค
แจ็คอะปาเลโมเลยอะไอ้ตีอะเบอร์ลินอะลุงอะเฮลซิงกิ
เยอรมันครับ
กูสืบให้
นิวยอร์กครับ
อันเห็นไหมคุณเห็นชื่อเขาพูดไหม
เนี่ยเสียกันนะบอล
เรียบเรียบเรียบขวาเลยรถน้ำรถน้ำเรียบเรียบเออรถรถไอ้นี่เกาะเรียบขวาหน่อย เออตีคู่ตีคู่ไป
ชื่อไว้อะตะเกีย
เขาเขาเป็น
ไม่กูไม่ตั้งชื่อกูตั้งสด กูกูดูหนังมากูก็พูดต่อไง
รถล้อเหล็ก
เขาบอกลุงคือเฮลซิงกิ
เจกิมันคือใครอ่ะมันเป็นอะไรอ่ะมันเป็นตัวละครยังไงอ่ะ
ตัวใหญ่อ่ะ
มันคือตัวใหญ่ๆอ่ะ
ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆอ่ะ
ตายแล้วเหรอ
ไอ้เบอร์ลินเบอร์ลินก็ตาย ไอ้ปาเลโมอ่ะดี
เอาละสภาเริ่มหน่วงแล้ว
ไอ้มึง
เอาละครับตอนนี้ตอนนี้กำลังไปส่งผู้ต้องหานะครับขึ้นชื่อว่าเปานั่นเองนะครับซึ่งคดีใหญ่ที่สุดในประเทศตอนนี้นะครับเป็นหัวหน้าก่อการร้ายนะครับสิบสี่ล้าน เขาจะรอดหรือเปล่า
ตัวเองชัดๆตัวเองชัดๆเลย
สอนอใหญ่ที่สุด
เรียนแบบไม่โหลดแบบไม่โหลด
เอ๊ะได้
ไอ้เจ เจน้องเบ้ ไอ้เจกูเองไอ้เจไอ้เจ
มาด้วยแล้วครับ
ไอ้เจ
เจอแล้วผู้ต้องหาผู้ต้องหา
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
โดนใส่ร้าย
ช่วยด้วย
ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ช่วยด้วย
จอดรถในบ้านหน่อยอยู่รถบ้านครับ
ไอ้ลุงตีแจ็คแกล้งผมผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
รถมันจะไม่พังคุณต้องจอดรถไปให้พังจอดรถไปให้พัง
เพื่อนตายแล้วชุบด้วยเพื่อนตายชุบแล้วชุบด้วย
จอดรถมาได้พัง
มันยิงมันยิงไม่ได้
ให้กูบังให้กูบังให้กูบังอยู่
โดนัทยังมีรู้แล้วเมื่อไรอยู่จะมีใจ
ไอ้มีคออะไรคอ
มันปันเร็วมันจะไม่กระดิกเลยเนี่ยเลื่อนรถมันเนี่ย
เอฟเอฟ
เฮ้ยมันยิงรถน้ำดิยิงรถน้ำดิ
รถอะไรเลยอ่ะ
รถเหยียบนะ
ยิงรถน้ำ
ไปไป let's go let's go ฮอลงเลยฮอ
เฮ้ยรถเราเป็นรถถังปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยรถบัสมึงมึงบักปะเนี่ยรถบัสมึงมันไม่พังเลยอ่ะ
มันเป็นแตกปะเนี่ย
มาครับรถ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 มันเกาะสามร้อยครับ
เอาให้ล้อแตกแค่นั้นอ่ะ ล้อแตกสี่
ยิงล้อแตกยิงล้อยิงล้อยิงล้อ
ยิงล้อยิงล้อเลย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 
ยิงล้อหน่อย เรือเรือเรือขวาเรือขวาเรือขวา ขวาขวาขวา
ไปตรงมา
ไม่ไหวไม่ต้องเล่นก็ได้ตรงเนี้ยไปเล่น
เรือขวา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 
ไหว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 
ปกป้องทหารองครักษ์ปกป้องปกป้องรถเรา
ปิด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 แล้วปิดแล้วปิดแล้วเอาดิ
สวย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 
ปิดปิดปิด
ไม่รถจะไม่พังลงไม่ได้รถติดแต่มันลงไม่ได้
เออ มันลงไม่ได้ลงไม่ได้แล้วยังไม่พัง
เรือสองล้อ
เรือสองล้อเรือสองล้อเรือสองล้อไอ้ดู
ไม่ต้องยิงยางมึงยิงยางมึงยิงยางรถบัสเลย
ใจเย็นเย็นกันไปรุ่น
โบนัสยังมีรู้แล้วเมื่ออายุ
อย่าบังสิวะอย่าบังสิวะจะตำรวจจะได้ไป ยิงล้อ
อย่าบังอย่าบังมันมันต้องไปต่อมันต้องไปต่อรถมันต้องไปต่อไอ้ดู
ไหนยางไหนอ่ะ
ยางขวา สองยางพิง
เออพี่ก็บอก
สองยางด้านขวาสองยางด้านขวา
พี่ก็บอกเมื่อกี้
คอ cover หน่อย cover มา cover รถตำรวจหน่อย
รถจะพังแล้ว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 
เอาพวกกูไปแล้วบอกพี่เปาเอาพวกกูไปเดียวพอ
ใต้สะพานหลังบ้านเดลิเปอร์
อะไรใครพูดอ่ะ
แล้วจะดับแล้วจะดับแล้ว
จะดับแล้วจะดับแล้วจะดับแล้ว
ใครพูดอ่ะ
ทิ้งพี่เปาไว้คนเดียวเอาพวกกูไปแทน
เอาพวกกูไปพี่เปาไว้
โอ้ย
จะพังแล้วจะพังแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวแล้วได้ลงแล้ว
แต่แล้วแต่แล้วลงได้เลยป่ะลงได้เลยป่ะ
จะพังแล้วจะพังแล้วรอพังรอพังรอพัง
ไปมาพี่เปาไปส่งข้าวหน้าคุกใหญ่ได้ให้ข้าวหัวห้าหมื่นด้วยข้าวหัว
กูล่วงกูล่วงกูล่วง
ไอ้เหี้ยใครเอากูถึงได้สองแสนอ่ะ
ข้าวหัวพี่
หยุดชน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 หยุด
หยุดชนหยุดชนจะลงจะลง
หยุดชนหยุดชนหยุดชน
ลุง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 ขึ้นมา
เออแป๊บนึงแป๊บนึงกูลบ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 
ลุงลุง
มองดีๆคนลง
ไอ้แจ็คไอ้แจ็คไอ้แจ็ค
ฟัง
รอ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 
กูไปบ้านเขาอีกกูได้ลุงแล้วกูได้ลุงแล้วบ้านเขาอีกไปบ้านเขาอีก บ้านเขาอีกก่อนนะบ้านเขาอีกเปล่านะปั๊ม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 เขาอีก
ไปแล้วจื้อ